โอ้พี่นุ้ยแกว่าใครอ่ะสวัสดีครับ
ขออัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์ ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชมหาราช
เดี๋ยวขอตัวว่า ผ่านตอนนี้ยังวะ
นี่กำลังบอกนะ
เชี่ยเชี่ยว่าว่ารู้หมด
ถ่ายซังเลย
ราชกิจน่ารักไหมคะ
อยู่
<laughs>
ผู้ชายไม่กล้าเต้น เซ็กเอา คนซ้ายคนหน้า เก่งเนี่ย
รู้ชอบมาจากคำแบกอ่ะ
นกเลยนะ
บินสิครับบินเลยค่ะ
ลอยลงมาเดี๋ยวปล่อยโคมละ
ไปแล้วค่ะ ชอบมาเต็ม
มันอยากค้างก่อน
สกายแล้ว
เนี่ย
เพราะว่าถ้าเป็น
คอเหีย เรามาเล่นกัน พอละ พอละ พูดเนี่ย ห้ามยิบ เที่ยวแถวสอง โอ้โหดีกว่าลุ้นอ่ะ อ๋อ เอาละเอาละเอาละ ซุปซุปเอาไปนะ โอ้ชอบเอาไว้เจ้าโอ้ย โอ้แล้วแต่มันร้อนเบิร์ดเบิร์ดนี่นะ แล้วเมื่อกี้เข้าไปบนมันโม เออเปิดที่เราหันแต่นะ
ขอเสียงปรบมือให้กับสำนักวิชาบริหารรัฐกิจค่ะ
อ่าวันนี้มาชุดสวยมากนะคะเป็นชุดราตรีสั้นนะคะแต่ถ้าพี่แป้งใส่จะเป็นราตรียาวนะคะ ที่เราตกลงกันเมื่อกี้นี้นะ
คอนเซ็ปต์ก็คือแผ่นดินไทยแผ่นดินทอง
ที่บอกว่าบัญชีมาถึงก่อน
เชียร์ลีดเดอร์นะคะ
เชียร์ลีดเดอร์นะครับแสดงความยินดีด้วยนะครับแสดงความยินดีด้วย ที่สามนะครับที่สามเชียร์ลีดเดอร์อีกหนึ่งรางวัลขอช่วยร่วมกันจากบริหารรัฐกิจนะครับเชิญเลยครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะกับสำนักวิชาบริหารรัฐกิจค่ะ
ผลการแข่งขันเชียร์ลีดเดอร์ รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง
เอาพวกเชียร์เรานะครับเพลงนี้ นักกีฬาทั้งหมดซ้ายหัน